สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านะคะ มาพร้อมกับรถกระบะ สี่ ประตูค่ะทุกท่าน สี่ ประตูออโต้นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสอง Mitsubishi Triton Plus สี่ ประตูค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า VG turbo นะคะ ขับขี่สบายอัตราการเร่งดีค่ะทุกท่าน เล่มชุดโอนมีครบด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะรอนกระบะสวยๆนะคะ รถสภาพแบบเดิมๆเลยนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมค่ะ ไม่มีชนนะคะ ภายนอกนี่สียังเดิมๆอยู่เลยค่ะทุกท่าน สภาพดีสวยฉ่ำด้วย ภายในสวย ห้องเครื่องสวย แอร์เย็นค่ะ เล่มชุดโอนมีครบนะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อดูรถได้ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี นัดหมายล่วงหน้าและติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ